มาอีกหนึ่งสาวกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับ งานนี้สวมวันพีซเปิดหลังอวดหุ่นเป๊ะคุณผู้ชมนะครับ
อื
ต้องบอกว่าความแซ่บของน้องปุ๊กลุกเนี่ยก็แซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
ม
อย่างล่าสุดนะครับปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับก็ทำ ไอ จี ร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้แพ็คกระเป๋าไปดื่มด่ำบรรยากาศสุดชิลอยู่ริมทะเลคุณผู้ชม โดยเธอเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำไปสวมใส่อวดหุ่นสวยๆของเธอนะครับ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ทะเลก็เหมือนกับเธอ ยิ่งเจอก็ยิ่งหลงรักเอ
อือหื
อหมายถึงใครหรือเปล่า
อ มีความรักหรือเปล่า
เออ แล้วก็หลายๆคนก็เข้าไปส่งหัวใจกดไลค์ส่งอีโมจิ
เออ
ผ่านทางอินสตาแกรมของน้องปุ๊กลุกคุณผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าทะเลที่ว่าร้อนแล้วเนี่ยก็ยังร้อนฉ่าสู้น้องปุ๊กลุกไม่ได้เลยคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่รูปร่างดี
ดี
body ดีคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากติดตามต่อก็สามารถเข้าไป Follow ใน Instagram ของน้องปุ๊กลุกได้เลย ก็จะเห็นภาพแบบเซ็กซี่แบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
อืมอืม ปุ๊กลุกเหมือนเหมือนเขาพอมีเรื่องนางงามอ่ะคนก็จะเอาคลิปมาลงใช่ไหมว่าปุ๊กลุกเป็นคนแรกๆที่เป็นนางงามที่แซ่บอ่ะใช่ไหม
อืม อืม เออใช่ ตั้งแต่ไปประกวด Miss Universe
ถ้าโพสอะไรเงี้ย เออหลายคนก็บอกอุ๊ยตอนนั้นเป็นกระแสรูปที่เธอจะถ่ายรูปกับเพื่อน
ที่ยกขาขึ้นมา
เออ
ฉันเหมือนอยากจะยกขาขึ้นมาเลยเนี่ยเนี่ยขาฉันกระดกเลยตอนเนี้ย
ใช่ อยากยกขาตามเลยอ่ะแล้วก็เป็นกระแสเหมือนแบบไม่สุภาพเลยไม่เรียบร้อยเลยไม่เป็นกุลสตรีเลยอะไรอย่างนี้นะซึ่งตอนนี้เป็นไงล่ะ
<laughs> เออ
กระแสนางงามแซ่บ
แซ่บมาก
เออ
และตอนนี้นางเป็นนักแสดงอิสระใช่ไหม
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์แล้ว
เป็นนักแสดงอิสระนะครับ
สละอิสระทั้งการงานและหัวใจ
ใช่ เพราะว่าหัวใจก็ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ เนี่ย
ว่าคบกับใครอยู่เออ
เอ อคนก็เลยแบบเอ๊ะมีความรักหรือเปล่าทำไมดูสวยดูเป๊ะดูปังขึ้นนะคะเออมีความรักก็ดีแฟนคลับจะได้มีความสุขไปด้วย
นะครับ นะ